ฉันคือ Hungry Worm Omnidroid และนี่ก็คือเขาวงกตของฉันเอง ใครก็ตามที่หลงเข้ามาในเขาวงกตของฉัน จะต้องถูกจับกิน และถ้าอยากรู้ว่าพวกฉันจะโหดขนาดไหน กดไลค์และกดติดตามให้กับพวกฉันตอนนี้ แล้วไปดูกันเลย และตอนนี้พี่เจฟเลยก็ติดอยู่ในเขาวงกตเอ้ยเดี๋ยวใครวะเนี่ย เฮ้ยก็ฉันคือเพื่อนแกไงเพื่อน เดี๋ยว นี่คือเพื่อนของพี่เจฟเลยเหรอเนี่ย โอ้โหแต่ละคนดูโหดทั้งนั้นเลย บ้าไปแล้ว ในเขาวงกตแห่งนี้มีเจ้างูปีศาจด้วย มันเหมือนกับงูปีศาจหุ่นยนต์เลย แสดงว่าน่าจะเป็นเจ้า Omnidroid Hungry Worm แน่เลย แล้วนี่คืออะไรเอ่ย โอ้โหน่าจะเป็น drone ครับ โคตรใหญ่ไปเลย ว้าว มี drone ด้วยครับทุกคน โอเค เดี๋ยวพี่เจฟลีบิน drone หาทางออกหน่อยแล้วกันนะครับ เอ๊ะต้องไปทางไหนเอ่ย ทางออกจากเขาวงกต เจอแล้วครับ อยู่ตรงโน้นเลยนะครับ น่าจะเป็นทางออกแน่เลย แต่ว่าตอนนี้ เจอแล้วจริงด้วย โอ้โหเพียบเลย อยู่ไหนได้พวกมนุษย์อยู่ไหน ฉันต้องการที่จะกินพวกมนุษย์ เอ้ยมันจะมาแล้วเนี่ยจี มีคนกำลังซุ่มโจมตีฉันมันอยู่ไหน เอ้ยมันจะมาแล้วเจ้า Omnidroid เอ้ย Hungry Worm อยู่ไหนเอ่ยเฮ้ยมันมาแล้วพวกแกไม่รอดแน่นี่แน่นี่แน่มันมาแล้วสวยแล้วมั้ยนี่แน่ฮ่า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  เรียบร้อย ในรอบนี้มีปืนนี่นะอยู่ตกนี้เลยโอ้โห มีปืนแล้วนะครับทุกคนเมื่อกี้พี่เจฟลีมีแค่ drone เดี๋ยวใครวะเนี่ยฉันอยากจะออกไปจากที่นี่แล้วเพื่อน พาฉันออกไปจากที่นี่ทีฉันเจอไอ้เจ้างูปีศาจตัวสีดำโอ้โหน่าจะเป็นเพื่อนของพี่เจฟอีกแล้วแน่เลยนะครับไปด้วยกัน อยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวเสียงมาอีกแล้วรีบหนีกันแล้ว อยู่ไหนนะ โอ้เดี๋ยว มันมาตอนไหนวะเนี่ยโอ้ยไม่รอดอีกแล้ว ในรอบนี้ก็ยังคงเป็นปืนเดิมครับทุกคนอยู่นี่เลย แล้วก็เพื่อนพี่เจฟลีโอ้ยไม่รอดแล้วครับทุกคนโอเค รอบนี้พี่เจฟลีจะต้องหนีให้ได้ครับโอ้โหนี่คือร่างของพี่เจฟลีหรอเนี่ยโอเครีบไปกันอยู่ไหนนะ ไอ้เจ้ามนุษย์อยู่ไหนฉันเอ้ยนี่นะยิงเอ้ยโอ้ยมันมาแล้วเอ้ยไม่ใครไม่บังอาจมาทำเพื่อนของฉันวันเดียวสวยแล้วเดี๋ยวเหมือนเจอครับนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอครับวิ่งโอ้ยปืนนี้แรงอยู่นะครับ แต่ว่าจะต้องยิงให้โดนด้วย ไม่งั้นแล้วก็พี่เจฟลีไม่รอดแน่เลย ไปทางไหนเอ่ยมันอยู่ไหนบังอาจมาทำเพื่อนของฉันไอ้เจ้ามนุษย์มาเน่ฉันจะกินแกเฮ้ยเดี๋ยวไปทางไหนเอ่ยไปทางไหน ตอนนี้พี่เจฟลีได้ยินเสียงของพวกมันเต็มไปหมดเลยนะครับ ไอ้เจ้ามนุษย์แกอยู่ไหน แกบังอาจมาทำเพื่อนของฉัน ฉันจะไปกินแก เฮ้ยฉันแค้น ทางออกจากเขาวงกตไปทางไหนแล้วเนี่ยมันอยู่ไหนฉันจะไปตามล่ากินมันเฮ้ยโอเคโอเคโอ้เสียงของมันดังมากๆเลยครับทุกคนต้องระวังด้วยนะครับอยู่ไหนนะ มันอยู่ไหนเอ่ยฉันจะไปกินมันเฮ้ยเดี๋ยวเสียงเหมือนอยู่ใกล้ๆพี่เจฟดีเลยนะครับเอ๊ะไปหาทางออกด่วนเลยนะครับตรงนี้ไม่มีตรงนี้ก็ไม่มีเอ้ยมาตอนไหนวะเนี่ย <laughs> เรียบร้อยโอ้ยเดี๋ยว มันอยู่ไหนเอ่ยมันสามารถกัดพี่เจฟลีได้ด้วย ในรอบนี้พี่เจฟลีมีปืนแก๊สพิษครับทุกคน ขอใช้ปืนแก๊สพิษเลยละกันแล้วก็ขอปีนด้านบนโอ้โห พวกมันเยอะมากๆเลยนะครับเจอหลังของพวกมันแล้วมันอยู่ไหนไอ้เจ้ามนุษย์ฉันต้องการที่จะกินพวกมนุษย์โอเคพี่เจฟลีจะต้องรีบไปแล้วครับทุกคนมันมาแล้วมันมาแล้วเอ๊ะฉันได้กลิ่นของมันอยู่แถวๆนี้มันอยู่ตรงไหนเอ่ยฮึบเฮ้ยเดี๋ยวระวังด้วยนะครับดูเหมือนว่ามันสามารถกระโดดมาฉกพี่เจฟลีได้นะครับมันเข้ามากัดได้อยู่ตรงนี้ยิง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  ไม่ เอ้ยยิงโดนแล้วเดี๋ยวมันกำลังมาฮึบนี่ไงนี่ไงอยู่ตรงนี้นี่แน่ยิงยิงยิงเอ้ยมาแล้วมาแล้วมันอยู่ไหนไอ้เจ้ามนุษย์แกบังอาจมาทำเพื่อนของฉันนี่แน่โอ้นี่ไงนี่ไงเจอแล้วครับนี่ไงอยู่ตรงนี้นี่แน่ยิงยิงยิงเอ้ยมันกำลังขยับอยู่ครับทุกคนมันอยู่ไหนเอ่ยไอ้เจ้ามนุษย์แกบังอาจมาทำเพื่อนของฉันฉันจะกินแกนี่ไงยิงยิงยิง นี่ไงครับทุกคนเจอมันขยับอยู่แต่ว่า ไม่โดนครับอะไรวะเนี่ย ถอยก่อนถอยก่อนแล้วก็มาฝั่งนี้ หัวเขามาอยู่ไหนเอ่ยนี่แน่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  นี่แน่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  ไม่โดนครับโอ้ยมันแข็งแกร่งมากๆเลยโอ้ตัวของมันก็ยาวมากๆด้วยนะครับอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปใกล้ไม่ได้เลยครับพี่เจฟหนีไม่รอดโอ้อะไรวะเนี่ยเข้าไปใกล้ๆโดนเลย รอบนี้พี่เจฟลีก็ใช้เป็นใหญ่สไปเดอร์แมนนี่เลยโอเค รอบนี้พี่เจฟลีจะกระโดดข้ามพวกมันขึ้นไปตรงโน้นเลยมาดูกันนะครับว่ามันจะกินพี่เจฟลีไหมเอ่ย อยู่ไหนนะเจ้ามนุษย์มันฉันได้กลิ่นของมันนี่ไงนี่ไงอยู่นี่เนี่ยยิง เฮ้ยเดี๋ยวลงขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป โอ้ยตอนนี้มันกำลังมาฝั่งนี้ครับทุกคนเดี๋ยวห้ามหล่นลงไปข้างล่างครับไม่งั้นพี่เจฟลีไม่รอดแน่เลยเจอแล้วอยู่ด้านบนพวกเราเฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมมันบินได้ด้วยนี่ไปก่อนละกันเย้ ขึ้นมาตรงนี้แล้วนี่ ขึ้นมาตรงนี้ ดูเหมือนว่ามีปืนด้วยนี่นาอยู่ตรงนี้ครับทุกคนโอเคพี่เจฟลีได้ปืนนะครับนี่แหละยิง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 นี่คือปืนอะไรเอ่ย นี่แหละยิงดูเหมือนว่าน่าจะเป็นเอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่นี่นะขึ้นไปเอ่ยขึ้นไปขึ้นไป แล้วก็บิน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  เดี๋ยวยายแมงมุมพี่เจฟลีหายไปไหนวะเนี่ยโอ้ยสวยแล้วครับทุกคนโอเคงั้นขอใช้นี่เลยแล้วกันเป็นเวทมนต์นะครับ บินมาตรงนี้จากนั้นก็แช่ให้พวกมันกลายเป็นก้อนหินไปเลยนี่แน่แช่ในแข็งแช่แข็งแช่แข็ง โดนไหมไม่โดนนะครับ ฮึบอาจืบกลายเป็นก้อนหินสะไม่เฮ้ยบ้าอะไรวะเนี่ยช่วยด้วยมันทำให้ฉันกลายเป็นก้อนหินนะตอนนี้ไอ้เจ้ามนุษย์มาเนี่ยนี่แน่กลายเป็นก้อนหินเลยโอ้โห ยังอยู่ตรงนี้อีกเพียบครับทุกคน ถือว่าพี่เจฟลีสามารถจัดการพวกมันได้แล้วนะครับ รอบนี้พี่เจฟลีก็จะเอาระเบิดทำลายล้างมาจัดการพวกมันนี่เลย <laughs> ฮ่าฮ่าระเบิดกระจอกแค่นี้พวกเราเตรียมไปกินไอ้เจ้ามนุษย์พร้อมกับระเบิดได้เลยมาดูกันนะครับว่าพวกมันจะรอดไหมเอ่ย ยิงนี่เนี่ยระเบิดเลยระเบิดเลยฮ่าฮ่าฮ่าแกไม่รอดแน่ไอ้เจ้ามนุษย์ยิงยิงยิงไปเลยระเบิดไหมระเบิดไหมฮึบไปไงมันจะไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยพวกเราหาที่หลบด่วนเลยดูเหมือนว่านี่คือระเบิดยิงยิง ระเบิดเลยโอ้โหเดี๋ยวมองไม่เห็นเลยนะครับทุกคนพี่เจฟเลยอยู่ไหนวะเนี่ย พี่เจฟเลยโอ้ยไม่รอดครับแล้วพวกมันเป็นไงเอ่ยพวกมันรอดไหมเอ่ย ไม่เฮ้ยบ้าไปแล้วอะไรวะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวดูเหมือนว่าพวกมันก็ยังรอดเหมือนเดิมนะครับโอ้โห แต่ก็มีบางตัวที่ไม่รอดครับแล้วก็มีบางตัวที่ยังรอดอยู่นี่ไงนี่ไงตัวนี้ที่รอดส่วนไอ้ตัวนี้ก็รอดไหมเอ่ยยังรอดอยู่นะครับแล้วก็ซากศพมันอยู่ตรงนี้โอ้โห พวกมันแข็งแกร่งมากๆเลยอ่ะต้องเอาระเบิดอื่นด้วยนะครับยิง ตูมระเบิดระเบิดนี่แน่โอ้โห พี่เจฟลีไม่รอดด้วยนะครับเป็นไงเอ่ย รอดอยู่ไหม ไม่รอดเรียบร้อย เป็นไงล่ะ ไม่สามารถต้านทานระเบิดได้ ในรอบนี้ก็จะเป็นการต่อสู้นะครับนั่นก็คือเจ้าหุ่นยนต์อัลเบิร์ตนะครับจาก m y s e l Aware สู้กับเจ้าหุ่นยนต์ Hungry Worm Omnidroid เข้ามาสิไอ้เจ้าหุ่นยนต์มาตัวเดียวงั้นเหรอเสร็จพวกฉันแน่พวกเราไปจับไอ้เจ้าหุ่นยนต์กระจอกตัวนี้กินได้เลยมาดูกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะ 3 2 1 Let's go เข้ามาสิ ฉันนี่แหละจะกินพวกแกเองนี่แน่ฮ่าฮ่าจะไล่กินพวกแกหมดเองนี่แน่ต่อยไปหนึ่งทีนี่แน่มาดิก็เข้ามาดิก็เข้ามาสิต่อยต่อยนี่แน่นี่แน่ก็มาดิก็มาดิฮ่าฮ่าฮ่าไอ้เจ้าหุ่นยนต์กระจอกเรียบร้อยโอ้โหเจ้าหุ่นยนต์อัลเบิร์ตโคตรโหดไปเลยครับทุกคน จัดการแก๊งของ Omnidroid Hungry Worm ไปหมดเลย ในรอบนี้ก็จะเป็นเจ้าหุ่นยนต์ Omnidroid ของจริงเลย นี่เลยนะครับ เป็นหุ่นยนต์ปีศาจนะครับ เวอร์ชัน15ฮ่าฮ่าฮ่าฉันนี่แหละคือ Omnidroid ของจริง สู้กับเจ้า Hungry Worm Omnidroid โอ้โห มาเป็นกองทัพเลยนะครับทุกคน ก็จะเป็น Omnidroid เหมือนกันนะครับ มาดูกันนะครับว่าแก๊งไหนจะเป็นผู้ชนะ 3 2 1 let's go นี่แน่เอาปืนไปกินฮ่าไอ้เจ้าหนอน Omnidroid กระจอก ต้องเจอกับหุ่นยนต์ Omnidroid ของฉันหน่อยละกันนี่แน่ยิงยิงยิงเอาปืนไปกินยิงรัวๆเลยนี่แน่ฮ่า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  เรียบร้อย โอ้เดี๋ยวนะ ไม่รอดครับ ผู้ที่ชนะก็คือเจ้าหุ่นยนต์ Omnidroid V15 ในรอบนี้ก็จะเป็นเจ้า SCP 3000 นะครับทุกคนนี่เลย ฮ่าฮ่าฮ่า ได้เวลาตามล่ากินอาหารแล้ว สู้กับเจ้า Hungry Worm Omnidroid นะครับทุกคนอู้เหมือนกับงูทั้งสองแก๊งเลยนะครับมาดูกันนะครับว่าแก๊งไหนจะเป็นผู้ชนะ 3 2 1 let's go ได้เวลาจับไอ้เจ้าน้อยกระจอกกิน พวกเราไปจับมันกินเลย โอ้ยมาแล้ว แก๊งงูกับแก๊งหนอนสู้กันนะครับยังไงเออนี่แน่นี่แน่ฮ่าฮ่าฮ่า แกไม่รอดแน่เอ้ยเดี๋ยวดูเหมือนว่าแก๊งของ Omnidroid เอ้ยจับกินรัวๆเลยฮ่าฮ่าฮ่าเหลือแกตัวสุดท้ายแล้วไอ้เจ้านี่แน่งูกระจอกเรียบร้อยอะไรวะเนี่ยเจ้า Omnidroid นะครับเป็นผู้ชนะงั้นก็ต้องเจอกับแก๊งของซีอีเตอร์นะครับทุกคนก็จะมีเอลแกมาจาเมกาโลดอนโมซาโซลัสแล้วก็เจ้าเดอะบูฟฮ่าฮ่าฉันนี่แหละคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดได้เวลาจะไปเจ้าน้อยกระจอกกิน เป็นไงเอ่ยรอบนี้ใครจะเป็นผู้ชนะนี่แน่ฉันจะจับพวกแกกินให้หมดเลยมาเน่ไอ้เจ้าหนอนกระจอกนี่แน่งับงับฮ่าฮ่าฮ่า พวกแกไม่รอดแน่โอ้ยสู้กันในเขาวงกตเลยตอนนี้อยู่ไหนไอ้เจ้าหนอนฉันจะกินพวกแกเอ้ยเดี๋ยวแล้วทำไมแก๊งของซีเตอร์เอ้ยเหลือแต่ เรียบร้อยโหดกว่านี้มีอีกไหม ฉันต้องการที่จะกินและกินเท่านั้นโอ้ยพวกมันโหดเกินไปครับอันนี้แหละนี่แหละเนี่ยยิงปืนใส่ซะเลยนี่แน่นี่แน่โหดมากๆเลยนะครับอะไรวะเนี่ยฮ่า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  และในรอบนี้ก็จะเป็นแก๊งของอิตาเลียเบลลอดว้าวเพียบเลยนะครับทุกคนโอ้มีเจ้าวานด้วยนะครับเป็นวานโจรสลัดมีเจ้ารถบัสปลาหมึกแล้วก็ตัวอื่นเพียบเลยนะครับสู้กับเจ้า Omnidroid Hungry Worm ฉันนี่แหละคือหนอนที่แข็งแกร่งที่สุดฮ่าฮ่าพวกแกไม่รอดแน่มาดูกันนะครับว่าสองแก๊งนี้สู้กันใครจะเป็นผู้ชนะ 3 2 1 let's go ได้เวลาจับพวกน้อยกระจอกกินเป็นอาหารแล้ว มาเน่ฉันจะจับพวกแกกินให้หมดเลยโอ้ยอติใครวะเนี่ยนี่แน่นี่แน่ฮ่าฮ่ามาเน่มาเน่เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยดูเหมือนว่าแก๊งของเจ้า Hungry Worm Omnidroid เป็นผู้ชนะอีกแล้วครับทุกคนนี่เดี๋ยวทำไมมันโหดจังละเนี่ย งั้นก็ต้องเจอกับเจ้าบอสของเอลแกมาจานหน่อยละกันนี่เลยโอ้โห เป็นร่างที่โหดมากๆนะครับรวม3หัวเลยสู้กับแก๊งของออมนี่ดอยไม่มีใครสามารถจัดการแก๊งของพวกฉันได้หรอกแกก็จะต้องเป็นอาหารของพวกฉันมาดูกันนะครับว่าในรอบนี้ใครจะเป็นผู้ชนะ3 2 1 Let's go ได้เวลาจับไอ้เจ้าน้องกระจอกกินนี่โดยเข้ามาในปากเลยเดี๋ยวก็ได้ไปไหนเอ้ยเฮ้ยดูเหมือนว่ามาเน่ฮ่าฮ่าไหนใครมันโหดเรียบร้อยโอ้ยเจ้าออมนี่โดย Hungry Worm ไม่รอดแล้วครับทุกคนใช่ไหมเอ่ย จริงด้วยนะครับ ไอ้ตัวนี้เลือดจะเป็นศูนย์อยู่นี่นา ดูเหมือนว่าไม่รอดแล้ว